สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้สิพาทำสวนค่ะทำสวนกับผัวที่บ้านผัวนะคะบ่ได้เป็นลักบักฮุงอยู่เฮือนยายช่วยดอกจ้ามื้อนี้ขอเห็นสะสางสวนอยู่เฮือนเจ้าของสักก่อนจ้านี่แหละค่ะสภาพสวนหกอึ้งตึงอยู่จ้าพี่น้องไม่ได้อยู่8 เดือนสภาพสวนก็รก ค่ะเริ่มแรกนะคะ เจ้ยกะสิมาทำเสาให้ต้นบักฮุงค่ะ จะนำผ้าอันสิเอาอันถุงพลาสติกมาคลุมอยู่ด้วยค่ะ อันดับต่อมาก็อันเป็นตัดตกแต่งกิ่งกะเพราแล้วก็พริกค่ะนั่นละตัดตกแต่งกิ่งออกไปทำเสาให้พริกทำเสาให้กะเพราค่ะ ส่วนผู้ชายนั่นขุดจึกขุดจึกขุดจึกงัดทางงัดงัดทางงัดอยู่นั่นอันนั้นคือแปลงดอกไม้ของเขาค่ะ เป็นคนหนาโหดหมดคิตตี้ได้จ้าพี่น้องมักปลูกดอกไม้ ส่วนมุมนี้เป็นโหระพากรีกว่ะค่ะโหระพากรีกกับเพรากรีกกับว่ากันไปค่ะต้นมันใหญ่แล้วเจ้ยก็เลยสิตัดตกแต่งกิ่งให้เขาค่ะทำเสาให้เขานะให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแปลงดอกไม้ค่ะ มันลงหัวแล้วก็อันต้นมันตายไปแล้ว เพิ่นก็เลยสิขุดเอาหัวมันออกมาแล้วก็อันสิปลูกใหม่สิพรวนดินใหม่แล้วก็สิปลูกใหม่ค่ะหนาโหดหมดคิตตี้จ้าพี่น้องเพิ่นมักเลี้ยงมิมเลี้ยงขี้สูดเลี้ยงเผิงต้นน้อยๆแน่ๆนั่นแม่ <laughs> แล้วบัดที่นี่มิมขี้สูดชนรงค์ก็จะชอบดอกไม้เพิ่นก็เลยปลูกเอาใจมิมเอาใจขี้สูดเพิ่นนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการถากหญ้าจ้าพี่น้องโอ้ยคือพอสมัยเฮ็ดหุ่นมันเฮ็ดหุ่นอ้อยแม่จ้าพี่น้องเมื่อยคักเมื่อยแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดกับผัวก็อดได้เจ้ยเจ้ยสู้ๆด้วยความถึกและบึกบึนหญิงไทยของเราแกร่งอยู่แล้วสู้เจ้ยสู้ฮะล่ะแดดฮ้อนฮ้อนนะจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดสวนไปก็แดดฮ้อนไปค่ะบ่เป็นหยังอ่ะจุบที่หนึ่งอู้หายเมื่อยเลยจ้าพี่น้องหายเหนื่อยเลยค่ะ อันนี้เป็นป่าข่าจ้าข่าก็ใหญ่ค่ะสูงไงสูงไงสูงยาวค่ะบ่คือคนเฮ็ดสวนเด้อค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นก็สิขุดออกมาแล้วพรวนดินแล้วเพิ่นก็สิปลูกใหม่ค่ะ เป็นดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวตอนเขาเป็นดอกเสร็จนะคะ เจ้ยจะมารีวิวให้ดูนะ ว่าเป็นดอกอะไรเจ้ยจำชื่อมันบ่ได้เอาบอกซื่อๆจ้ะจำชื่อมันบ่ได้ค่ะ ในส่วนของแปลงดอกไม้ผ่านไปก็สิเอาอันนี้เป็นปุ๋ยขี้งัวจ้ะซื้อมาจากร้านเมเตอร์เทนค่ะ ปุ๋ยขี้งัวก็สิซื้อมาในลักษณะกระสอบแบบนี้ค่ะก็สิเอามาห้อยห้อยห้อยให้มันทั่วค่ะห้อยปุ๋ยขี้งัวแล้วอันในถุงนี่เป็นปุ๋ยขี้ไก่จ้ะอันนี้เป็นสภาพสวนที่ทำสวนเสร็จแล้วค่ะ ผักยังไม่ได้ซื้อมาปลูกนะคะ รอมีตลาดนัดก่อนค่ะ ค่อยจะซื้อผักมาปลูกนะคะหรือว่าสิไปบันหนึ่งว่าสิไปบันหนึ่งอยู่ค่ะ สิไปหาซื้อผักซื้อผักย่างอ่างหยามาปลูก อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะ เห็นมาปลูกข้าวเดี่ยวไงเลย <laughs> บอแมนบอแมนค่ะ อันนี้เป็นราสเบอร์รี่อร่อยอร่อยหวานหวานจ้าพี่น้องราสเบอร์รี่มื้อใหม่เจ้ยสิพาเก็บด้วยค่ะ อันนี้เจ้ยเก็บกินไปเบิดแล้วแต่ว่าบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่ง <laughs> บัดนี้นี่ก็ลาบอันรีวิวสวนแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำตัวจ้าพี่น้องเทิงเหม็นขี้งัวเทิงเหม็นขี้ไก่ค่ะ อาบน้ำสาหมแล้วอันก็เลยสั่งพิซซ่ามากินค่ะ ตรงนี้จะเป็นเชดของเขานะคะก็จะเป็นโรงเก็บรถเป็นห้องเก็บของเป็นห้องแบบว่าตะมุตะมิเอียงของเขาเพิ่นก็สิใช้เวลาส่วนมากอยู่นี่แหละจ้ะถ้าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานอยู่คอมพิวเตอร์ช่วงกลางเว็นนี่ก็เฮ็ดงานคอมพิวเตอร์ช่วงแลงก็สิมา relax อยู่นี่ล่ะค่ะ ส่วนมากก็สิเพิ่นก็สิอาศัยอยู่นี่เพิ่นก็สิอยู่นี่ยามนอนก็สิขึ้นมานอนเทิงเฮือนจ้าพิซซ่าแซ่บแซ่บอันนา garlic prawn แล้วก็อันนี้เป็นไก่แคนเบอรี่หรืออีหยังก็ว่ากันไปค่ะ อยู่ร้านฟลิปเปอร์ทินแคนเบนะคะ อร่อยมากๆติดใจค่ะ สั่งมากินดูดูแบบว่าเป็นร้านประจำอ้อวันอังคารเขาจะมีอาหารไทยด้วยนะคะ แนะนำแนะนำค่ะ